ผมบอกผมขอโทษขอโทษที่คิดผิดก็จะผิดธรรมดาผิดมากเลย
แต่มันช้าจังเลยนึกได้
เออ พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะ
คุณแม่จะพูดจะดำเนินคดีเฉพาะใน วิ่งเข้ามาด่าแบบหยาบคายมาก
จัดอันดับข่าวร้อนประจำสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาดแต่ละข่าวรสชาติไม่เบาไปนับถอยหลังกันเลยที่อันดับ 5 กับบทสรุปมหากาพย์ข่าวดังหลังจักรจันทร์พร้อมสามีเควัฒนาฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอดีตเพื่อนซีนกอุษณีย์ที่โพสต์ข้อความเรื่องโลกใบที่ 2 ของฝ่ายชาย สร้างความอับอายและเสียหายต่อธุรกิจตั้งแต่เดือนมีนา 64 ล่าสุด 5 เมษายนปีนี้ไกล่เกลี่ยลงตัวแล้ว โดยนกยอมชดใช้ให้เป็นเงิน 1 ล้านบาท และโพสต์ข้อความขอโทษจักรจันทร์เครวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายผ่านทาง Facebook และ IG ไม่น้อยกว่า 30 วัน ว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง เป็นการจบคดีความเรียบร้อย อันดับ 4 ไปที่ข่าวน่ายินดีของดิวอริสราที่ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงแล้วหลังแฟนนักธุรกิจเซบาสเตียนลีคุกเข่าขอแต่งงานที่ดูไบไปเมื่อช่วงปีใหม่ โดยเธอได้จัดงานเลี้ยงเฉพาะเพื่อนฝูงคนสนิทเพื่อบอกข่าวดีนี้ที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนพร้อมอวดคลิปอัลตราซาวด์ baby ในครรภ์อายุ 3 เดือนกว่า แต่ยังต้องลุ้นว่าเป็นเพศชายหรือหญิง ส่วนงานแต่งตั้งใจจัดที่ไต้หวันบ้านเกิดฝ่ายชายและอีกหนึ่งประเทศ โดยจะเหมาเครื่องบินไปให้เพื่อนๆเหินฟ้าไปร่วมเป็นสักขีพยาน อันดับ 3 นี่ก็ข่าวดีที่ทุกคนเอาใจช่วยและจบลงแบบ happy ending แล้ว เมื่อมอริสเคได้พบกับคุณพ่อผู้ให้กำเนิดแล้วที่รัฐอลาบามาสหรัฐอเมริกา และยังได้ใช้เวลาร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ 83 ปีของคุณพ่อด้วยความอิ่มสุข พร้อมพี่ๆน้องๆที่ต้อนรับอบอุ่น มอริสใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในวัยเด็กและพยายามตามหาพ่อมาตลอด โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นคนชาติไหนชื่ออะไร ไม่มีรูปถ่าย ไม่มีที่อยู่ รู้แต่ว่าเป็นทหารอเมริกันที่มารบในสงครามเวียดนาม และมาอยู่ที่ฉะเชิงเทราเมื่อปี 2507 เท่านั้น กระทั่งในปี 62 มีคนแนะนำให้เขาไปตรวจ DNA กับเว็บไซต์ดังในอเมริกา กระทั่งสืบเจอญาติพี่น้องที่เชื้อสายตรงกัน จึงได้ติดต่อไปและวิดีโอคอลคุยกันครั้งแรกจนมาถึงในวันนี้ที่ได้บินไปสวมกอดให้สมการรอคอยที่ยาวนานกว่า 56 ปี อันดับ 2 กับการเปิดใจครั้งแรกของครูชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติ หลังพาร่างกายและจิตใจบอบช้ำกลับสู่อ้อมอกภรรยาครูปุ้มศศิวิมลจากปัญหามือที่ 3 ทำให้ต้องจากบ้านไปนานถึง 4 ปี แถมยังต้องรักษาตัวทันทีจากการติดเชื้อบริเวณแขน ส่วนทรัพย์สินเงินสดกว่า 7 ล้านบาทไม่รวมรถเบนซ์ที่ครูมีตอนนั้น หมดเกลี้ยงเหลือเพียงเงินติดตัวกลับมาแค่ 8,000 กว่าบาท และไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงคนนั้นยังกีดกันไม่ให้ครูติดต่อใคร จนแอบน้อยใจครอบครัวเป็นเหตุให้มีการฟ้องหย่าและยังฟ้องศิษย์รักเสรีรุ่งสว่างฐานละเมิดลิขสิทธิ์เพลง กระทั่งความจริงมากระจ่างในวันนี้ งานนี้ครูชลธียอมรับผมผิดเองทั้งหมดขณะที่ครูปุ้มให้อภัยสามี ซึ่งเธอเองก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน
ผมบอกผมขอโทษขอโทษที่คิดผิดก็จะผิดธรรมดาผิดมากเลย
ที่เจอหน้าวันแรกตกใจนะ แล้วก็ครูมาด้วยน้ำตาคลอก็บอกว่าพ่อกลับบ้านนะ อยู่บ้านเรา พี่คิดว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตมนุษย์ พี่เชื่อว่าไม่มีคนไหนที่เข้าใจครูได้เท่าพี่ปุ้ม เดี๋ยวหลังจากนี้ที่เมื่ออะไรจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมา4 ปี เราค่อยเคลียร์กันเนาะเอาสุขภาพก่อนเอาสุขภาพก่อน
และอันดับหนึ่งกับความคืบหน้าคดีแตงโมที่สัปดาห์นี้มีความเคลื่อนไหวหลายอย่าง หลังกระติกอิสรินพร้อมนายศิระเจนจาคะเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี ตามหมายเรียกและสารภาพว่าได้ให้การอันเป็นเท็จเรื่องการดื่มไวน์บนเรือ ตอนนี้รู้สึกโล่งแล้วและอยากให้คดีจบโดยเร็ว แต่ไม่วายโดนสื่อถามกลับกว่าจะพูดความจริง ช้าไปหรือไม่
ทำไมเราถึงไม่ได้พูดตั้งแต่แรกอะคะ
ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอก อะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออกอ่ะ
แต่มันช้าจังเลยนึกได้
พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะ
เออ
แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนไม่อยู่ตรงเนี้ยก็คือจะไม่เข้าใจ
โดยตำรวจเตรียมนำกระติกส่งฟ้องศาลให้การเท็จแต่อัยการจังหวัดนนทบุรีตีสำนวนกลับเพื่อมาสอบสวนให้สิ้นสงสัย เพราะหากปรากฏข้อเท็จจริงใหม่จะฟ้องซ้ำไม่ได้ และต้องเคลียร์คดีหลักเรื่องแตงโมตกน้ำก่อน ขณะที่หนึ่งในกุนซือให้คำปรึกษาทั้ง 5 คนบนเรือได้เข้าพบตำรวจแล้ว และโดนแจ้ง 3 ข้อหาคือให้การเท็จทำลายหลักฐาน และยุยงส่งเสริมให้กระทำความผิด ล่าสุดคุณแม่แตงโมพร้อมทนายเดชายังโร่ขึ้นกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1เพื่อดำเนินคดีกับกระติกเพิ่มเติมข้อหาทำลายหลักฐานแอบลบรูปจากมือถือ ส่วนผู้ที่ส่งข้อความด่าคุณแม่ในแอปบีซิงแอปคาราโอเกะที่คุณแม่โปรดปรานก็เตรียมตัวโดนฟ้องได้เลย
คุณแม่จะพูดจะดำเนินคดีเฉพาะในวิ่ง เข้ามาด่าแบบหยาบคายมาก เพราะฉะนั้นพวกนี้โดน2 รายเมื่อคืนมี DM เลยนะ บอกขอโทษคุณแม่หนูไม่ได้ตั้งใจ ก็คุณแม่ก็เฉยๆไม่ตอบ
เราก็มารับทราบความคืบหน้า แล้วก็มายืนยันว่าเรามีความประสงค์จะดำเนินคดี เพราะว่าคุณแม่เป็นผู้เสียหาย ก็ถ้าเกิดว่าหลักฐานมันมีผลต่อการดำเนินคดี ต่อการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิดมันก็เข้านะฮะก็เป็นการลบหลักฐานนะแต่เดี๋ยวก็ดูกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรไง
หลักฐานอยู่ในโทรศัพท์ของคุณแตงโมหรือว่าหลักฐานอยู่ในโทรศัพท์คุณกติก
อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องคุยก่อน การจะแจ้งข้อหาหรือไม่เนี่ยนะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องรอให้หลักฐานเนี่ยมันสอดคล้องกับพยานหลักฐานอื่น รวมถึงต้องรอพวกผลพอถอต่างๆนะไม่ว่าจะคลิปไม่ว่าจะข้อมูลการใช้โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ย จะต้องมีผลรับรองจากกองพิสูจน์หลักฐานก่อนนะครับ